อืม
อ้าว ก็ของเลย เนี่ยไปทำงานแห้งนอนนี่ บักหลานบ่ฮู้จักไปฮอดแล้ว ที่แต่แม่คือฮอด แต่วันตอนนอนนี่คือนี่หายวะ
มันคือดีตอนนั้นบ่หายแต่ว่านอนตื่นขึ้นมามันสิตื่นสองรอบมันสิประมาณช่วง4 ทุ่ม
ให้จนเมื่อยจังค่อยนอนสิลูกล่ะ
แล้วก็เที่ยงคืน พอมันตื่นพอมันดิ้นปุ๊บ
นี่
กินจังเลยกินด้วย
อ้ำ
ปลามีประโยชน์เยอะ
เก่งเกินไปตัวบ่ได้ขึ้นไหนเกี่ยวบาแต่เพิ่นเอามาใส่ปอบ
มันบ่เบิ่งปานนั้นหรอกบ่แม่นกล้อง ตั้งท่าใส่กล้อง
โอ้ท่ากันนั่นล่ะติ
อืม ตั้งท่าใส่กล้อง
พูดแหละพูดแหละมีความสุขหลายนั่นแหละทำตัวทำหน้าหล่อเลยนะเมื่อกี้งั้นแหละทำหน้าหล่อใส่กล้องเหรอ
กล้องหยังก็สร้าง นายแบบตัว ที่เขียนว่านายแบบตัวนี้
แต่ดีดีแค่ตาก็ไม่มี
สำบาย ยังว่าสำบายบ่
รอคนเป็นนายแบบผิวก็สวยครับ
บักหลานบ่มีสิหูสิตาก็เป็นไปนะ